บ้างอย่างที่เราบอกไปว่ามีการจับ
แรงงานต่างด้าว
แรงงานต่างด้าวใช่ไหมครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองจังหวัดแพร่นะครับได้มีการจับกุมแรงงานต่างด้าวที่ขึ้นรถไฟจากเชียงใหม่เพื่อเข้าไปยังกรุงเทพครับ ที่บริเวณสถานีรถไฟบ้านปินตำบลบ้านปินอำเภอลองจังหวัดแพร่พันตำรวจเอกสุรชัยจันมณีผู้กำกับการตำรวจภูธรลองได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันตรวจสอบรถไฟขบวน 102 รถเร็วต้นทางเชียงใหม่ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หลังจากได้รับแจ้งว่ามีแรงงานต่างด้าวนั่งในขบวนรถมาด้วยนะครับจากการตรวจสอบก็พบแรงงานต่างด้าวจำนวน 35 คนเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ชายนะครับจำนวน 15 คนหญิง 17 คนและมีเด็ก 2 คนเด็กชาย 2 คนเด็กหญิง 1 คนจึงได้ควบคุมตัวและนำตัวมาตรวจสอบหลักฐานที่สถานีตำรวจภูธรลองจากการตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่ากลุ่มบุคคลต่างด้าวเป็นแรงงานพม่าที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายและไม่มีเอกสารนะครับ
ค่ะและจากการสอบถามแรงงานต่างด้าวนะคะ ก็สามารถพูดไทยได้บ้างค่ะ ซึ่งก็ให้ข้อมูลว่าเดินทางมาจากประเทศเมียนมาได้ 2-3 วันแล้วนะคะ ก็พักอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ และจะเดินทางไปทำงานที่กรุงเทพมหานครค่ะ โดยมีการจ่ายค่านายหน้าให้กับคนมาส่งไปแล้ว 12 ล้านจาร์ดพม่านะคะ เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวทั้งหมด ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรลองเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนั่นเองนะคะ